นะครับไม่ต้องให้รอถึงเส้นชัยนะครับท่านเสียบได้เลย
ครับ พี่ไพศาลครับ
ครับ
เรือคู่นี้ถือว่าเป็นเรือต้อนรับ
ออกมาแล้
เอาเล
ว
ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยดูสิว่าท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติเดินทางมาจากสปป.ลาวครับไม่ว่าจะเป็นท่านคำแหวนปัญญานุวงศ์ท่านสุริยะลานบัวศรีต่างคนต่างไม้กันยังไงกำลังใจเรือคู่นี้ไม่ว่าเป็นเรือสปป.ลาวด้วยกันทั้งสองลำไล่ขยี้เจกันอยู่ทีมงานอภิมาจากทางด้านวังเวียงล่องน้ำฝั่งนี้ไล่ขยี้กับทหารสปป.ลาวทหารแสงบริคำใสในนามบริษัทสิงห์เจริญชัยแสงเจริญชัยไก่ทองดูที่ว่าไก่ทองจะสยบเรือนี้อภิมาได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้คู่นี้พี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบอกว่าเป็นเรือของพี่น้องสองสปป.ลาวด้วยกันเป็นเรือของพี่น้องจากแขวงบริคำไสเจอกับแขวงกระแพงนครหลวงเวียงจันทร์ไล่บอลไล่ปีไล่ขยี้กันมาร่องน้ำสีแดงฝั่งไทยแลนด์แนะนำอภิมาวังเวียงจากแขวงนครหลวงเวียงจันทร์เจอกับแขวงบริคำไสในนั้นในน้ำแสงเจริญชัยแห่งใจเอ็กมาวินว่าใครจะหนีใครจะอยู่โว้ย
เอาละครับต่างคนต่างข้ามฟากมาจากฝั่งโน้นด้วยกันนะคู่ครับแต่มาพายอยู่ฝั่งไทยแลนด์ตรงนี้นะครับจะต้องมาบดเบี้ยมาบดมาบี้กันมาบดมาบี้กันมาเขียวกันในฝั่งนี้เขียวกันในฝั่งนี้เที่ยวนี้จับสลากมาเจอกันในสายอีอภิมาวังเวียงแล้วล่องน้ำได้เจอกับใครไม่เจอเจอกับไก่ทองหรือว่าเจริญชัยครับเจริญชัยเอาว่าแล้วบีกันมาไอ้คู่นี้ไม่ธรรมดาครับหัวเรือเสมอกันวันนี้ดูสิว่าใครจะไปไกลกว่ากั
เอาละโว้ย200
น
เมตรสุดท้ายบอกว่าดาร์บี้แมตช์บอกว่าดาร์บี้แมตช์แห่งสปป.ลาวต่างคนต่างพายต่างคนในพักการล่องน้ำที่หนึ่งเรือดีบอกว่าเรือดีว่ายังไงต่างไปจะพายแรงแสดงหนีได้ไม่ต่างคนต่างซัดกันมาโนเนียไม่ฟังแล้วมาจากสปป.ลาวด้วยกันกู้บอกว่าอลิมาบอกว่าอะไรอลิมาบอกว่าไม่อลิมาวังเวียงบอกว่าไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้เจอใครไม่เจอเจอแต่ใจบอกว่าเอาแล้วครับต่างคนต่างซัดกันมาเอาแล้วกันก่อนแล้ว
ระยะสุดท้ายไประยะสุดท้ายไปอภิมาไล่ขี่ไก่ทองอภิมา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 พรวดเข้าเส้นชัย
โอ้โห พี่น้องครับถ้าพี่น้องไม่ตบมือก็ใจดำไปแล้วครับคู่นี้โอ้สุดยอดจริงๆครับท่านนายกวันนี้โอ้ต้องดีใจกับท่านนายกครับโอ้โห
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ
ครับ
โอ้โหคู่นี้
โอ้ยอายุยังไง
ตัดสินเลยครับ
challenge ก่อน challenge ก่อน
ดูภาพช้านิดนึง
challenge นิดนึง
ก็ เหมือนเดิมครับ
เสียบไหมเสียบไหม
เหมือนเดิมครับกินกันไม่ได้ครับ ตัดสินเลยพี่ไพศาล
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับยกธงให้
ล่องน้ำ
แดงครับอภิมาวังเวียงเป็นเรือชนะ
แม่
อภิมาวังเวียงร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะไปครับ
พี่อยู่วังเวียง เคยฟังเพลงนี้ไหม
ฮะ
เคยบ่าวแสนชัยเคยร้องเพลงนี้ไหม
เพลงอะไร
เพลงอะไร
พี่อยู่วังเวียง
โอ้ยไม่ฮะผมไม่ถนัดเหมือนท่านนายกไร
บ่าวแสงชัยชอบ
ครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่8นะครับคู่นี้คู่ที่8ครับพี่น้องครับคู่ที่8พี่ออดสายอะไร
คู่ที่8เป็นสายจีครับ
นี่ก็เป็นสปป.ลาวครับ
วังยางนาวาครับจากปากสันครับอยู่ตรงข้ามเรานี่เองครับ
เจอกับแถเทพสอนไซ
อูโชคไซ
ครับ
ทางแบ่งหลักสาว
ทางแบ่งหลักขาวครับไปหานะ
หลักสาว